อัปเดตการดัดแขวเท้าวอนของตาดำคมหอมหนึ่งเดือนเต็มๆพี่น้องเมอรอนี่ก็เป็นหมือที่มอนัดเดดไปสองหมือเนาะทุกคนเนาะเออค่ะเป็นละลายว่าสันซาแต่ก็บอเป็นยังอารมือนี่เคสของตาดำแมนมาเปลี่ยนเล็กเปลี่ยนยางและมีทอนฟันหนึ่งเลมเนาะทุกคนก่อนจะทอนฟันก่อนจะเปลี่ยนคุณหมอับเซกทำความสะอาดพี่น้องตามขั้นตอนเปลี่ยนสีแบบ ลูกค้ามากซีได้แจงไหนเลยคุณหมอเพิ่นตามใจพี่น้องบริการดีดีประทับใจคือเกา่าตอนนี้ตาดำก็ได้เหตุการณ์เปลี่ยนเล็กเปลี่ยนยางเรียบร้อยและกะทอนฟันเป็นทีเรียบร้อยคุณหมอมือเบาแห้งแ เดียวบัดพ่อหนึ่งวิพี่น้องเอ๋ยข้าวเดียวบวคืนว่ามันสีง,ง่ายละกะบบเจ็บเลยคุณหมอมือเบาแห้งนี่ก็คือสมนาคุณหมอที่ทอนฟันนะคคนดังพี่น้องว่าซันซาไพทีสนใจอยากดัดแขวท้าวอนแนะนําพี่น้องอาคีนิกจาปลาซักดัดแขวพี่น้องสาขานครปากเซเพิรนมิโปเดอพี่น้องเดอจ่จายก่นเพียงเก่าแซนเก่าสิพันกีปกติเมนใจหลานหา คนบริการดีพี่น้องและกษแบบเอาใจใส่คนไข้ดีผู้ไดสนใจก็สอบถามทักลุ่มขอความได้และทีสาาะะท่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อผู้ไดมานั่งถาเพื่อนมีขายน้ำกาแฟพี่น้องขนมนมเนยและที่สำคัญเดี๋ยวอันทานผู้ส้มสิถามว่าอยู่ไสพี่น้องนี่ทีนี้ของเพื่นจำป r a s a k ดัดแขวตั้งยูรักสี่บานผู้ม่วงนค่อปากเซ่เด้อพี่น้องเด้อ ูไรสนใจมามันสีเบิร์ตโปวันที่สิบหนีมามามา